ายดี สบายดีพี่น้อง มาฮอดบ้านเอื้อยสีแล้ว เราก็ อันนี้ของเราเอามากินเอง อันนี้ข้าวต้มเราเอง หมกหน่อไม้
ทำมื้อนี้บ่
แม่นจ้า อยู่ในห้องเหรอ เธอเฮ็ดหยัง
นอน
อ่ะ ของหวาน 40 บาท อันนี้มีเอื้อยเพิ่นซื้อให้
ขอบคุณหลายๆ เด้อ อันนี้หมกหยัง หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้
เดี๋ยวนี้พันโตคือหลายอย่างแท้ แม้แต่หมกหน่อไม้ยังหมกขาย
เอ้า เฮ้ย
เจ้าเนาะ มาแต่ไสหน่อไม้นะ
ซื้อเมื่อวานนี่ เอาทุกอย่างเฮ้ย หมู่ละบ่มีโครงการใหญ่คือเพิ่น เพิ่นละโครงการใหญ่กะโด
สะออน สะออนเด้
สะออนอีหยัง กะหมกแล้วว่าเฮ้ย ขายทุกอย่าง กินข้าวแล้ว นี่เพิ่นกินข้าวแล้ว แล้วเฮาเพิ่นยังบ่ทันได้กิน ปู้ โครงการใหม่เอื้อยสี มันฮ้อนเนาะ ป๊าดเถอะ จักอิฐบล็อกขึ้นนะ ก่อขึ้นนะ สองบ่
ก้อนเดียวสิเทคาน
เออ ก้อนเดียวแล้วเทคาน
สองก้อน แต่ก็บ่มีดินใส่
เออ โอ้ย มันบ่อึดดอก จักหน่อยก็มีดอกดินจ้ะ <coughs> ป๊าด บัดละหาก้น ไปเบิ่งแต่ผู้สิก้น
เอารถ 700 คือจะหาเอา
เออ คันเอาหินค้อมนะได้เรื่องแล้ว 700
ยังบ่มีดิน
มา
ฮ้อนเด้ ผมไม่เคยเอาหมกหน่อไม้เฮามาจับ ก็หิวข้าว บ่หลาย 35 ถุงกับหน่อไม้ 12 บ่ ขาย 10 เอาไว้กินซะ สอง อย่าถือแบงค์ใหญ่หลายเอื้อย
ก็คนมีฐานะเขาก็ใช้กันแบบนี้แหละ เขาจะมาแบงค์ 20 แบงค์ 20 บ้าบอ
เหรียญนะตี้น้องนะ
น้อยสุดเลยหมดเงินอันนี้นะ
ทอนเอาแม่น้ำ
ก็มีแต่เอามาตัวเงินทอนตัวนั้น
อันใด
ตัวทอนตัวเมื่อเช้ามันค่อยไปกระเป๋าส่งกระเป๋า
เอาไปไว้อีหยังเงินก็เดี๋ยวว่าสิไว้ในกระเป๋า เพิ่นว่าไปหาซ่อนไว้ในหั้นในนี่ มันบ่มี เบิ่ง 40 บาท เบิ่งเงินกัน โอ้ย มีอยู่
อันนี้พี่เพิ่นซื้อให้
ทอน
ขอบคุณนะคะ
หมกหน่อไม้เอื้อยเพิ่นซื้อให้
มันสิออกรสนัว
ลีโอน่ะสิถึกใจ
ตัวก็กินแล้วแหละจ้ะ
อามาล่าบอกว่า อุ้ย แซ่บพอดี หมกหน่อไม้นั่น
หมกหน่อไม้เหรอ
โอ้ย ใบเดียวมาแลกอะไรใบใช่ไหม
อามาล่าก็สั่ง โอ้ ไปขายฮอดพุ้น
บ่ อันเอื้อยเพิ่น
เพิ่นสั่งมาน่ะ อันให้อันอาร์ตี้เพิ่นสั่ง
อาร์ตี้ห้า
อาร์ตี้ห้า แล้วก็อีกห้าถุงห้า
เออ แล้วแต่เพิ่นว่าสิแจกไผแน่
10 ถุง 10 ถุงก็ให้อาร์ตห้า
โอ้ย หาดิน
อามาล่าห้า
หาคนดินใส่พอแห้ง
นางอาร์ตห้าถุง
สรุปแล้วเพิ่นเป็น 10
อาร์ตหัว
เออ ค่ะเนี่ย มีคนแหละ
สั่งหมากหินค้อมนั่นนะเอื้อยมาลง
นั่งอยู่ไสจ้ะ
หมากหินค้อมโลดมาลงนั่นเอื้อย สองโลดเท่านั้นก็พอ
ให้รถกับรถละ 700
รถละ 700 หมากหินนะ เฮียตาลนั่น
หินอันนี้นะ
ดินแดง หินแดงไปบ้านค่อยนั่น
ก็มีบ่
เอ้ย ก็หินอันนี้
มี เออ กับหมากหินค้อมที่เจ้าว่าสิสั่งอัน เขามาเทอยู่หน้าเฮือนเจ้า แล้วเขาเอาหมากหินเฮ็ดเฮือนมาให้นั่นเด้
ก็มีแม่นบ่
มี
มีหมากหินค้อมเจ้าบ่เห็นบ่ทาง เออ
คนดินนั่น แต่ในหน้าเฮือนจะค่อยมาถมท่อนั่นแหละ
รถส่ำใด รถส่ำเขามาส่งนี่
เออ
รถอันนี้เลยนะ
สองรถพอ
พอ
รถละ 700 ให้เนี่ยสองรถ
สองรถ มื้อใด มื้อใหม่
บ่ ถ้าเจ้าก่อนั้นเทคานแล้วจังเอาเข้า
ก็บ่ได้ดูเขาผู้เจ้า
มันจังบ่ได้ซะ
เขาบ่ได้ซะให้แล้ว มีแต่ตักเองโลดแหล้วนั่นน่ะ
คันถ้าเจ้าเทคานแล้วก็มีแต่
ซะอะไรวะเราก็บ่ได้หนักนะ
เทเข้าโลด
เขาก็ต้องได้ขนเข้า หรือว่าให้มัน
บ่ ซุมเจ้าเทคานแล้วก่อน แล้ว
ให้เขาดำลงอยู่ในข้างในเลย
เออ
ให้เขาดำใส่เลย
มีแต่เทคานแล้ว
ถ้าก็มีแต่สาเขาได้
ค่ากองดิน
นี่ผู้ชน
แต่ได้แต่
เอาดินบล็อกมานะ
โอ้ย
ทางกอไผ่น่ะได้อยู่ แต่ทอยเขาทาง
ไผ่ทางนั้นนะ ทางนี้บ่ได้บ่วัน
นี่
ได้แล้วค่ากองหินกองดินเจ้า
เอาไปเคลียร์หม่องนี้
ถอยเขาทางกอไผ่น่ะได้อยู่
เออ ลองถอย
ให้มันเทคานแล้วซะก่อนจังสั่งเพิ่นให้เพิ่นมาเทให้ จังมาซะ
สองรถเนาะ
ประมาณ
กอไผ่ทั้งนั้นเลยครับ
ประมาณสองรถ
ขึ้นไปอันเดียว
ประมาณสองรถ
เออ ดินผสมหิน
บ่ ดินทราย ฮะ ดินทราย
อันนี้หมากหินค้อมมันเด้
ดินทราย
ขี้ดิน ขี้ดินเหนียวปนนั่นหมากหินนั่น
เด็กก็ไม่โกงไปดิน
ดินทรายนั่น
ดินทราย นี่หาดินจะนี่บ่
เออ ดินด่าง
ถ้าบอกว่าหินค้อม
700 แต่เก่านะเฮาซื้อนะ
เอาแล้ว
หินค้อมเขาใส่ทางนั่นดี
โอ้ย ไปหาขุดอยู่หั่นเด้อแหละ
สิไปหาขุดในไส
ตะกี้สิไปขุดเอาให้นะ
เนี่ยคือบ่ขุดเอาในหม่องสิเฮ็ดอันวิดมันน่ะซะ
มันก็สิบ่ได้หลาย สิเฮ็ดหม่องบ่
บ่พอก็สร้างสองรถนั่นแหละ เอ้า มันก็บ่เลิกแล้ว เฮ้ย เลิกแล้วก็ยาก
ซ้ำเพียงหัวเข่า
เพียงแอว เอ้ย เพียง
แอวซะ
เอาสักเมตรหนึ่งพอดี
พอดีเมตร
เมตรหนึ่งซะ
แต่ว่าหาเฮาขุดสิยาวๆไป
อย่าให้งัวมาตกเด้อบาดนี้
กินงัว
มักเพี้ยเลยบ่ มักเพี้ยไว้ท่าเลยบ่
บ่แล้วนี่เฮาเฮ็ดหัวหันมาได้เน่งอันลวดมาไว้ซื่อก็ได้ดอก มันก็บ่เข้า
ใครอยู่ค่ะว่าเน่งลวดแล้วอยู่ ของอีป้าน่ะตกก็ได้เทื่อหนึ่ง งัวดอกบักไอ้นั้นน่ะได้มาเพี้ยเลยเรียบร้อย
ขนมไทย ฮ้อน แช่เย็นไว้
เจ้าบ่หิวข้าวบ่
กินแล้วข้าว
ยัง ไปเอามาหมกหน่อไม้ในกระต่ารถนะ กระติบข้าว
เบิ่งสิหาข้าว
ข้อยบ่ทันได้กิน นางนี่นางก็กินแล้วนางอยู่เฮือนเฮ้ย
นี่จุด
นะพี่น้อง ขออนุญาตกินข้าวซะก่อน ว่าอยากย่างไปเบิ่งโครงการใหม่เพิ่นอยู่ เบิ่งย่างไปจักหน่อยกัน ไปเบิ่งอันนี้เพิ่นก่อนพี่น้อง เออ โครงการใหม่เพิ่น พอดีพอดี ก็สิเฮ็ดทางพุ้น ก็โอเคอยู่นะทุกคน เป็นโมเดิร์น โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน หากินข้าวก่อน หิวข้าวพี่น้องเอ้ย มา พากันกินแล้ว
โอ้โห ก็ใส่บ่ได้ ไม่ใช่ได้
ที่เบิ่งบนลงมา
ข้างใน
ได้อยู่ คันผู้ใดไปมุกอยู่ ลงงานอยู่ อาจารย์มีงานไปฟัง
ได้อยู่บ่เถิงเลย
มาเฮ้ย โอมาจิ้ม จิ้มของโอ้ย มุกหน่อไม้
กินแล้วเมื่อกี้
ซิมหมกหน่อไม้อยู่เอโอ มันเป็นแต่แซ่บ ใส่หมูสามชั้นบ่
หน่อไม้เคี้ยวๆเลย บ่มีใบผักสาบ ซื้อนำ
<laughs>
น่ะ ข้อยว่าแหละ ตัวกินเมื่อเช้าเนี่ยมันอยู่ก้นโคก มันเลยเค็มแห้ง
เอามา เอาไม้สด แต่ว่าเอามา
เออ
ไม่สดที่พ่อแปลว่านะ
เออ
มันขายไม่เข้าเครื่อง
แม่น
ร้ายแบบนี้ของร้ายแบบนั้น
เจ้าเค็มบ่
บอก พอดี พอดีว่ะ ไปแดดน้อยหนึ่ง
ไปแล้ว
แซ่บอยู่
ไม้ก็ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
เป็นแหลม เป็นแหลมน้อยหนึ่ง
นิดนึงเนาะ
แต่กะแซ่บ
เอามาเล่าว่าพอดี
กับเขา
หาแบบ
นั่งเล่นยัง
นั่งเล่นยัง
นี่ถามมันไปส่ง
มันคือไปส่งซอง
สิไปส่งซอง
น้ำคืออะไรซองเหรอ
ซองมาแล้วครับ
ซองงานดองเหรอ
บ่
ซองงานบุญ
คนละคนหลวงอยู่
ซองงานบุญ พร้อมไปพร้อมด้วยคู่ฮัก นางละว่า
นางขึ้นยากอยู่นะกู
จ้า กูจะคู่ฮักมันเลยใส่ไปนำกู นางบอกกูคิดยากเลย
โอ้ย เห็นลงสตอรี่อยู่ คลิปเก่าอันนี้
นางก็เลยว่าอัน ไปก่อน เป็นงานน้ำหลังเนาะ
เอฟซีคือสิมาถามก่อนเด้อมื้อนี้นะ
ว่า
ถามว่า
ถ้าอยากรู้ตุ้ยตุ้ยไปไหน พี่ดูรถสตอรี่ตุ้ยตุ้ยนะ ทางนี้ก็ตอบ
นางงานอีเวนต์หลาย
เบิดมื้อ
มา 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 อยู่อีดอมมา มันคือเพิ่นมาเอาลำโพงน้ำทุนไป เพิ่นแบบกินเป็ด จนเที่ยงเลยยังไม่ได้เลิกแล้วก็จะโทรมาอยู่
มาเอา
มา มา มา
ไปอยู่
กินสองมื้อ
เมื่อย
เพิ่นบอกว่า มาเด้อ เขาสิเปิดตู้ใหญ่เพิ่นว่ะ
ไผ
นั่ง
ตู้ใหญ่ใส่ตู้เอาไปแต่เฮือนนี่ใหญ่
ไปแต่เฮือน
กินกินได้เพชรของโมโย
เข้มเนาะ
เข้มอีหลีไหล มุกนี่ มุกนี่ มุกนี่เข้ม มุกอำมาลาแสดงว่าพอดี
ครั้งแรก
มันเติม ที่แรกว่าเติมพอดี มันออกไปเละลงอีก
ถ้าแม่นหัวมุกใส่ผักขานี่แซ่บว่ะ
บ่มึงบ่กิน
แง่เนาะ
ผักมะแงะ ผักกะแงะนี่มันบ่หอม
เนาะ มุกใส่ผักกะแยงหอม กะแยงหอม
ใช่แต่ผักกะแยงอันนั้นก็มีก็บ่ใช่ ข้อยว่ามันหอมกว่าอันนั้น
ได้อยู่เนาะ มีตัวก็ใส่
ผักกะแยงอันนี้มันบ่หอม มันเป็นอะไรหรอ
มันเป็นตัวผู้
จะใส่ผักกะแยงแห้งมัน
สด
อ๋อ เอาผักกะแยงสดมาใส่
ซื้อในตลาด
ตลาด นั่นตลาดนี่ว่า
แซ่บเลย มันคือตลาด ร้านมันก็ท่าอยู่เนาะ
แต่บางทีกินไปแกงผักอะ ที่มากอะ
บ่ได้นั่นมา บ่ได้ อีแม่ยังว่าแซ่บ แม่เฮา เราบ่เคยกินนะ เรายังว่าแซ่บน้ำผักเนาะ
เฮาก็จะกินข้าวเช้า
เฮากำลังกินข้าวเช้า ไก่ย่าง
เฮ้ย มันก็ข้าวเช้าก็บ่ได้อยากปานใดดอก ช่วง 11 โมงสั่นบับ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 
สามปีแต่มันสีนั้นเนาะ มันได้หลายคน มันได้ห้าห่อ
หมกห้าห่อ หวานก็
หวานก็ห้าห่อ
หวานก็ห้า หมกก็ห้า พอดีมี เออ แล้วสั่งทีมงานเขา
เออ แล้วสั่งมาพอดี 500
ไม่ใช่ว่าอันอยู่บ้านใหม่นะ เขาหาไปเบิดเป็นบักหลาย ไปหากับร้านเขาบ่ทัน หน่อนางดิน หน่อขาว
หน่อขาว
ถ้าว่าเขาจะไปมัน
บ่ทันเขาเลย พวกที่เขาอันนั้นเขาหาเอา
เฮาไปมันบ่ได้ได้คือเขาไป
ว่าสิเมือบ้านมื้ออื่นครับ ชวนโทรมามื้อนี้ว่าเขาลงไปดูเขาเลยว่า อ้าว ดูไปดูเด้อว่ะ มื้อจังเมื่อ
ดูแล้ว
โทรมาเมื่อคืนนี่มันก็บอกแม่
เอ้า เฮาว่าสิลงสิ้นเดือน
แต่มื้ออื่นวันที่ 1
วันที่ 1
คือสิลง
เอ้า ก็สิ้นเดือน
เฮาก็ <laughs> คือสิลง เฮาก็ตอนแรกว่าสิลงมื้ออื่น เฮาสิลงผู้เดียวว่ะ
คนที่กินข้าวคอกหมูก็จะลง
เอาคนสิกินข้าวคอกหมู ให้รถเขาดำเขาเลยแหล้ว
ดำมันก็บ่แล้ว
เฮาก็มีแต่เกี่ยว
เนี่ยก็อยู่ซะก่อน เดี๋ยวให้เพิ่นตก ให้เพิ่นตกแฮงบัดนี้ที่บ้านค่ะ
เขาประมาณ 10 ปลายเลย
มันจะบ่หว่านด้วย
เอา
ปีแล้วจะวันที่หยัง เดือน 5 นะ
ประมาณ 10 ปลายแบบที่ 10 กว่าจ้ะ
เฮาหว่านก่อน
อันนี้ว่าเฮาหว่านก่อน เป็นปีนี้เนาะ เป็นห้ามันปี
ที่ 10 ปลาย โอ้ คือบุญลงให้ไปนุ่งที่ 20
มื้อนี้บ่บ้านนะ บ้านทางโพดอะ
มาลำเรื่องประเทศไทย
เอ้า
บักเทียนหัว
มื้อนี้บ้าน บักเทียนหัวโปก แม่นอีหลี
มันมาขายเสื้อ กับมันมาคืนก่อน
มันมาในท่าโพอันไหน บักเทียนหัวโปก
กับมันมาคืนกับโอเคบ่ใช่แล้วเขาแล้ว
บ่จัก บ่จัก บ่จักบักเทียน โอ้ย เพจมันดังนั่น มันเป็นคนดังนะ มันที่มันอยู่กับเตาบาร์เบอร์หั่นเด้ มันออกมาเฮ็ดธุรกิจของมันเอง
น้องเขย
น้องเขยมัน แฟนมันกับอีนุ่นนั่นเด้ เขาออกจะดัง คือสิบ่จักเขา
เบิ่ง เบิ่ง ขายเสื้อดี
ดังมัน เน็ตไอดอล
เสื้อมันหาตัวละ 2
ลาวหรือไทย
ก็ลาวนี่แหละ เปิดให้เราเบิ่งแหน่
ตาบาเบิร์ฮู้อยู่
มันก็รออยู่ได้ล่ะ
คนไหนล่ะ
เจ้าน่ะบ่รู้จักอีโหน่อีเหน่
เขาเอาหมอลำเรื่องมาแต่ไทยไปด้วย
หากว่ามื้ออื่น หากว่ามื้ออื่นบ้านท่าโพวันที่ 1 บ่แม่นมื้อนี้ มื้อนี้วันที่ 30
จังแล้วเขามาวัดท่าโพ
ที่ว่าบ่ได้สะออน ว่าบ่แม่นว่าบ่อยากไปเบิ่งหมอลำนะ บ่สะออนย้อนหยัง คันทางไทยมาแล้วคนลาวมันสิเพ้อแล้วมันสิโพด ไปเบิ่งบ่มีหม่องจะอยู่
บ่มีปัญหา
ก็อยากให้มันหมอลำเรื่องไทยมาลงเด้อแถวบ้านนี่พี่น้องเอ้ย
แล้ว
ขายบัตร
มื้อใดซะ
อยู่ไทยนะ บัตรละ 100 100 ปลายก็ว่าแพง มาบ้านเฮาบัตรละ 200 มันก็สิเอาเนาะ
ไปเฮาไปเบิ่ง
ไปเบิ่ง
ท่าโพนั่นแหละ
อุ้ย บ่มีรถเลย
เอามันตรวจอยู่ติ
ใกล้นี่บัดสิมานั่นเด้ เดิกดื่นไปขี่รถจักรแว่งแว่ง
สบาย
บ่
เอ้า ก็เกือบแล้ว ขึ้นไปแล้ว ขึ้นอีกจักหน่อยก็ฮอด
ค่อยนึกว่าแถวใกล้ๆ อุ้ย ถ้าไปวันนั้นยังวันที่ 9 นี่ เทพรไทยคือกัน
คนไทยอยู่มันบ่มีอันหมอลำเรื่องไทยอยู่เด้
มียังดูของไป
มันบ่มีไทยกะซ่างแล้ว มันบ่มีไทยกะซ่างแล้ว มีแต่เทพรไทยกับพ่อเนาะ
จะได้เป็นตัวเป็นเสี่ยวตัวเด้อ
บ่ตัวหัวหลอนเพิ่นนะ <laughs> มื้อนั้นบ่มีอารมณ์ พอสิไปแล้วมันมีอารมณ์แล้วมันเบิดอารมณ์ที่อยากกินอยากไปล่ะ อยากนอนง่วงแฮงอีหลี ก็เลยบ่ไป
อยากหลับไปเลย
ตัวเมาบ่เฮ้ย
ฮะ
ทำไมตัวเมาบ่
บ่ได้เมา มันง่วงแฮงแฮงอีหลีจนสิหลับ
ก็นั่นแหละก็เมา
จนอยาก คันสิเว้ากะถ้าสิพากันไปจริงๆ เนี่ย พากันไปไวแน่กะว่า กะเพราะว่าอันนี้ 3-4 ทุ่มจังเพิ่งมาเตรียมตงเตรียมตัว มันเบิดอารมณ์แหละ โอ้ย ไปไสกะดีดาดีดาพวกเพิ่นน่ะ จักอีหยัง
ตั้งเอาเด้อแม่เสี่ยว คันเราเข้ามาเบิ่งก็ได้
ลาวด่าก่อนว่าซั่น ลาวแชทมา แชทมาเบิดคืน ยามมื้อเช้าก็ยังแชทมาด่าเฮาอยู่เฮ้ย <laughs> แม่เสี่ยว
ไปละ เออ เป็นไง โอ้
หลาย เจ็บปวดเลย
มันอยู่ให้จังเลย คุณปวด
เอามา
ขนาดเฮาเฮ็ดกินอยู่ยังแล่น บ่ได้ย่าน
ซื้อในไส
ฮะ
ข้าวต้ม
ซื้อของเสี่ยว
แซ่บได้ เฮามักเขาใส่หมากกล้วยแล้วก็
ห่อละ 10 บาท
10 บาท
นะ
ของน้ำปลา
ขายอยู่
อ๋อ
เขาขายไปตรงนี้ แต่ว่ามันไม่ใส่ถั่ว
ของเราบ่
เอาละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายเลย จะมาส่งหวานให้เอฟซีกับมาส่งหมกหน่อไม้ให้ลีโอ เพื่อจะมีกันละกันพี่น้อง
มื้อน่ะสิจับขายเป็ด
เจ้ามาบ่
บ่หาห้ามยาก
โอ้ย ไข่พัน